คือปัญหาของแจ๊ดคือนอนกรนหนักมาก แล้ววันเนี้ยของพี่แอนก็คือปวดหลังหนักมาก มามานั่งนี้มานั่งด้วยกันมา เราจะไม่ยืนแล้วเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็น
ขอขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ก็คือการเลือกที่นอนนะคะ ก็คือมีความสำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องการนอนแบบไหน
อืม
ชอบนอนแบบไหน เพราะว่าที่นอนจะมีหลายสเปค ทีนี้ทางของเราอะค่ะ
อืม
Sleep Happy จุดขายของเราเนี่ยเป็น Pocket Spring Pocket Spring คืออย่างเช่นเวลาที่เหมือนคุณแจ๊ดอะค่ะขย่มอยู่ข้างๆหลังเราเนาะก็คือเราจะไม่รู้สึกเลย
อืม อืม
มันจะไม่สะเทือน
อืม แปลว่าเราหมดปัญหากวนใจว่าแบบเฮ้ยลูกเราแบบกระดงกระโดดอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถรองรับน้ำหนักได้ดี อ๋อ โอ้ยเหมือนกูเอาลูกมาเลยว่ะกูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
รายละเอียดรุ่นนี้นะคะ รุ่น Atlantis วี ทู จะเป็น Pocket Spring เสริมด้วยชั้นยางพาราค่ะ
อ่า อืม
ก็คือ Pocket Spring ข้อดีของเขาก็คือลดการสะเทือนของผู้ที่นอนรอบข้าง
แล้วอย่างเงี้ยแพงไหมรุ่นเนี้ย
ไม่แพงค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วมีโปรโมชั่นอะไรดีๆไหม
มีค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อรุ่นนี้นะคะ Atlantis วี ทู ก็คือจะได้หมอนหนุนสองใบ ปลอกหมอนสองใบ แล้วก็ผ้าปูที่นอนอีกหนึ่งผืน ตรงนี้ก็คือมูลค่าของแถมก็จะอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาท
ฟรี
ฟรีค่ะแล้วก็ใช่
เพียงแค่ซื้อที่นอนหลังเดียว
ใช่ค่ะแล้ว
แต่ต้องเป็นรุ่นนี้
ต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ และยังไม่พอค่ะพี่แจ๊คของเรานะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อ่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
พูดไปพูดไป
เกาะทุกเกาะนางส่งหมดส่งฟรีด้วย
ทำการตัดกันเลยนะฮะทัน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 อึ๊บ โหแต่มันอัดไว้แน่นเลยนะ นี่ เดี๋ยวลองนอนดูหมอนที่ไหนหมอนหมอนต้อง โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษ
มันช่วยรองรับอาการปวดหลังอ่ะแบบเหมาะสำหรับคนที่มีอาการแบบออฟฟิศซินโดรมอย่างพี่แจงอย่างเงี้ยเล่นเกมเยอะใช้มือถือเฮ้ยอันนี้ดีว่ะแล้วก็ที่นอนแบบเนี้ยคือมันเป็นที่นอนแบบกล่องอัดสุญญากาศอ่ะคือพกง่ายติดตั้งง่ายไม่ต้องใช้คนเยอะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนอะไรจะ work ไปกว่านี้ราคาก็ถูกของแถมก็มีส่งฟรีอีกต่างหาก
ใครอยากสั่งใน Facebook นะครับผมก็เข้าไปที่ SleepHappy TH นะครับผมส่วน line นะครับก็เป็น SleepHappy TH เช่นกันนะครับผมส่วนโทรศัพท์นะครับผมก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้า เก้า แปด นะครับผมหรือว่าเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท sleep happy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม